สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ รีวิวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนะครับ ขนาดแบบครบชุดนะครับตัวนี้จะเป็นมี ลูกปืนนะครับอ่าตุ๊กตาลูกปืนให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี จานเบรกนะครับแล้วก็จะมีจานโซ่นะครับอยู่ในตัวนะครับตัวนี้ครบเซตเลยนะครับผม นี่ครับ อ่ะตัวนี้นิ่งๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็จะมีตัวเพลานะครับเพลานะครับมีลูกปืนอีกข้างนะครับแล้วก็จะมีตัว ล็อกนะครับใส่กับ ล้อนะครับนี่นะครับ นะครับ นี่ฮะ วิธีใส่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นฟันนะครับ ประกอบง่ายนะครับสวมเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ นะครับนี่เลยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ วันนี้นะครับความกว้างนะครับอันนี้นะครับหนึ่งร้อยนะครับ นะฮะหนึ่งร้อยนะครับความกว้างนะครับถ้าต้องการยาวกว่านั้นก็ต้องตัดนะครับแล้วก็มาต่อนะครับต่อเอานะครับตัวนี้นะครับ นะสามารถต่อได้นะครับนะ ตรงนี้เหมาะกับรถสามล้อนะครับหรือว่าแปลงมอเตอร์ไซค์เป็นสามล้อนะครับ หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นก็ได้ครับนะตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับ นะครับอีกอย่างผมมีไอตัวอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ผมทำใส่กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเอามายึดกับตรงนี้นะครับผม ที่จะใส่กับฐานนะครับนะครับผมแถมมาให้นะครับเนี่ย ทำมาสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับด้านข้างนั้นเพื่อจะเอาไปยึดกับตัวรถนะครับตัวทางรถหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับแบบนี้ผมทำมาให้เรียบร้อยนะครับเหล็กหนานะครับประมาณแปดมิลนะครับตัวนี้ นะครับ ทำมาให้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ สี่ตัวนะครับเท่ากันนะครับนี่นะครับ นะสามารถแบบไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ แค่เอาไป มีตัวรถนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ยึดทั้งสี่ตัวนะครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเชื่อมหรือไปยึดน็อตก็ได้เพราะว่าเจาะเจาะรูตาเกลียวให้เรียบร้อยนะครับทั้งนี้จะไปเชื่อมก็ได้ครับจะยึดน็อตก็ได้แต่ว่าไอ้ตรงนี้กับรู สำหรับลูกปืนนี่ผมยึดน็อตนะครับผมทำเกลียวให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับก็ง่ายนะครับสำหรับการใช้งานของเฟืองท้ายตัวนี้นะครับราคานะครับตัวนี้นะครับครบชุดนี้นะครับผมขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าได้ครบเซตนะครับไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ครับราคานี้นะครับ ราคานี้นะครับถ้าไปซื้อ ตัว Lazada หรือว่า Shopee หรืออย่างอื่นนะครับเขาก็จะได้เฉพาะ ตัว เฟืองท้ายแล้วก็ เพลานะครับส่วนอันนี้ไม่มีนะครับซื้อต่างหากนะครับ นะครับส่วนอันนี้ครบชุดเลยนะครับ อ่าถ้าสนใจนะครับ อันเบอร์โทรด้านล่างนะครับ โทรมาเลยนะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งให้นะครับ สนใจนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ นะมีนี้มีชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ที่ผมทำครบเซตเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ ด่วนเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ ผมไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับผม นะถ้าทำก็จะไม่ได้แบบนี้นะครับผมผมจะทำแค่ตัว ด้านในอย่างเดียวตัวตัวตัวเชื่อมมันอย่างเดียวนะครับนะ อ่ะอย่างอื่นผมก็ไม่ทำแล้วนะครับ สนใจก็ ทักมาเลยครับด่วนเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ